ครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ทำไมต้องคัดค้านถึงขนาดนั้นครับ
คืออย่างนี้นะครับ มติคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะ ถ้าเราดูในดูในรายละเอียดเนี่ยมันจะมีปรากฏอยู่สองข้อ
ครับ
ข้อที่หนึ่งก็ดังที่คุณได้พูดเอาไว้
ครับ
ในเกริ่นหัวข้อไปแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าในข้อที่สองเนี่ยมันได้อธิบายถึงเรื่องของ เอ่อ การดำเนินงาน ในการ สูบน้ำจากจันทบุรีไปยังจังหวัดระยอง
ครับ
ในข้อที่สองเนี่ยมันก็ยาวๆนะครับแต่ว่ามันก็สรุปได้ว่า
อืม
จะต้องมีการสร้างอ่างเก็บน้ำเกิดขึ้นในลุ่มน้ำวังตะโนด
ครับ
สามอ่างด้วยกันก็คืออ่างพวาใหญ่คลองหางแมวแล้วก็อ่างเก็บน้ำวังตะโนดนะครับ
อืม
ทีนี้พร้อมทั้งระบบฝายทดน้ำในลำน้ำก่อนก่อนที่จะผันน้ำไปที่อื่นเพื่อความเป็นธรรมในพื้นที่ นะครับ
อืม
อันนี้คร่าวๆนะครับ
ครับ
ทีนี้ณขณะนี้เนี่ยกระบวนการเนี่ยมันก็เดินไปตามแนวนี้มาตลอด
อืม
ก็โดยการที่ว่าได้มีการสร้างอ่างเก็บน้ำไปแล้วณขณะนี้เนี่ย อ่างหางแมวก็เริ่มเก็บน้ำได้แล้วสร้างสร้างสร้าง จวนจะเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นางพวาใหญ่ก็ในปีหกแปดก็คาดว่าจะดำเนินการเก็บน้ำได้เช่นเดียวกัน
อืม
ยังไม่ได้ทำอยู่อีกอ่างก็คืออ่างคลองวังตะโนดครับขณะนี้ติดอยู่ที่เรื่องของการขอใช้พื้นที่จากกรมอุทยานและกรมป่าไม้
อืม
ก็จะเข้าสู่ การประชุมของ คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช และจะเข้าสู่การ ประชุมของคณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับซึ่งก็เหลืออีกไม่มากถ้าจะพูดกันนะครับขณะนี้เนี่ยกรมชลประทานเองก็ได้ดำเนินการไปล่วงหน้าไปหลายเรื่องแล้วนะครับก็รอแต่เพียงคำ อนุญาตให้ใช้พื้นที่ก็จะกลายเป็นเรื่องของการที่ว่าเสร็จตามภารกิจในส่วนการสร้างอ่างนะครับเพิ่มสามอ่าง ส่วนเรื่องของการที่จะสร้างความ เข้มแข็งของพื้นที่ในการสร้าง ฝายสร้างประตูเนี่ยนะฮะขณะนี้ก็มีการดำเนินการมาโดยตลอด ทีนี้ มันมีข้อที่ทำให้เกิดความ ไม่สบายใจก็คือว่า มตินี้เนี่ยมันเป็นมติที่ทำให้เห็นถึงว่า รัฐบาลในสมัยนั้นเนี่ยมีความเข้าใจถึงความเป็นอยู่ของคนที่เป็นแหล่งต้นน้ำก็คือที่วังตะโนด ว่าควรที่รับการเหลียวแลดูแล พร้อมกับการที่จะสร้างสถานีสูบน้ำเพื่อจะดึงน้ำไปใช้ที่ในเขตจังหวัดระยอง หรือใน อี อี ซี ณ ปัจจุบัน
อืม
เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าได้รับความเหลียวแลจากภาครัฐ พวกเราเองก็อาศัย มติอันนี้แหละเป็นแนวทางในการดำเนินงานของพวกเรา ทีนี้เนื่องมาจากว่าภาวะสภาพของอากาศที่มันแปรปรวนมีข่าวว่ามันมีเอนิโยมีอะไรต่อมีอะไร ในช่วงก่อนจะถึงปลายเดือนกันยาเนี่ยสภาวะฝนเนี่ยมันแลดูทำให้เราวิตก ก็เกิดมีความคิดกันขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วถ้าวิตกถ้าถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยสภาพน้ำที่เกิดขึ้นในเขต อี ซี เนี่ยมันน่าจะมีปัญหาด้วย ก็เกิดมีความคิดว่าเอ๊ะแล้วเรามีแหล่งน้ำอยู่แล้วนี่มันมีอ่างตามมติครม.เมื่อ วันที่เจ็ดเมษายนเนี่ยมันมีอ่างอยู่แล้วสองอ่างบวกกับอ่างที่สร้างก่อนหน้านี้ก็คืออ่าง ประแกด
ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำในสามอ่างเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ แต่นี้มีบางความคิดว่าเอ๊ะถ้าเอามาใช้เนี่ยมันจะเป็นการฝ่าฝืนมติครม.หรือเปล่ามีการไปร้องเรียนก็อาจจะทำให้ผู้ที่ดำเนินการเนี่ยอาจจะต้องเอ่อเหมือนกับว่าไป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 ฝ่าฝืนมติครม.
ครับ
เพราะว่าต้องสร้างครบสามเอ่อครบตามที่มติครม.กำหนด
อืมอืม
แล้วจึงจะผันน้ำไปที่อื่นเพื่อความเป็นธรรมในพื้นที่เนี่ยมัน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 จะกลายเป็นประเด็นที่ทำให้ฝ่ายปฏิบัติเนี่ย เกิดความรู้สึกกังวลด้วยหรือเปล่า ทีนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่กับวงการทุกในในอุตสาหกรรมเนี่ยก็ตระหนักถึงว่า เมื่อน้ำมัน มีท่าทีว่ามันจะน้อยเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นห่วงว่าเอ๊ะแล้วโครงการต่างๆที่จะเชิญชวนนักลงทุนมาเนี่ยมันเขาก็มาถามหรือมาติดอยู่ตรงที่ว่า เอ๊ะน้ำมันมันแน่นอนหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เดี๋ยวไปลงทุนแล้ว มันไม่ได้เรื่องขึ้นมาเนี่ยเขาก็เกิดข้อคำถามแล้วก็ทำให้เกิดความชะงักงันหรือเปล่าในแง่ของการจะเชิญชวนคนมาลงทุน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็อย่าเอาให้มันให้มติครม.เนี่ยมาเป็น ปัจจัยหรือเป็นปัญหาอุปสรรคต่อการที่จะเชิญชวนคนมาลงทุน
อืม
มันก็เลยเกิดกรณีที่มีข่าวตามที่ ที่คุณหรือหลายคนก็คงทราบดีว่ามีการว่าจะมีการ
ยกเลิก
ยกเลิกกันหรือปรับหรือทบทวน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่เราเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย เออมันก็จะทำให้ไอ้สิ่งที่เคยผ่านตามมตินี้มาแล้วเนี่ย มันจะกลายมาเป็นปัญหาหรือเปล่าเพราะเมื่อไม่มีมติเป็นหลักการเอาไว้เนี่ย
อืม
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไป หรือไม่
อืม
เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับคือผมอยากจะเรียน ให้ทราบว่า โดยปกติแล้วเนี่ยณขณะนี้เนี่ยมันก็มีการ ปั่นน้ำ จากวังตะโนดเนี่ยนะไป ช่วยในอ่างเก็บน้ำประแสซึ่งเป็นฮับของน้ำในอ่างปวงของในเขต อี ซี อยู่แล้ว
อ่า
เวลาเนี่ยมันเดินอยู่แล้ว แล้วก็เป็นการที่ใช้วิธีการพูดจาพูดคุยกัน
อืมอืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ก็น่าจะเหมาะสมสำหรับในสภาวะของเรานะ
ครับครับ
มันดำเนินการอยู่แล้ว
อืม
โดยไม่จำเป็นต้องไปเกี่ยวข้องกับมติครม.
อืม
เราใช้วิธีการในการที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ครับ
โดยเฉพาะในปีหกสามเนี่ยนะฮะเราได้มีการดำเนินการสูบน้ำไปช่วยในทาง อี ซี เนี่ย
อืมอืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ก็ทำมาแล้วนะทำมาแล้ว
ครับ ครับครับ
แล้วก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องไปต้องไปยกเลิกอะไร
อืมอืม
เพราะฉะนั้นกระบวนการยกเลิกเนี่ยมันแทนที่จะไปสร้างว่าให้เกิดความมั่นคงระบบน้ำอย่างถาวรเนี่ย
อืมอืม
มันกลับกลายเป็นว่าในอีกมุมมองที่พวกเรามองเนี่ยมันกลายเป็นมุมมองที่ว่าเอ๊ะมันทำให้เกิดความไม่แน่นอน
อืม
มากกว่า
อืม
ทั้งที่จริงๆแล้วนะครับอันที่หนึ่งก็คือก็คงมติไว้อันที่สองก็เดินตามมตินั้นต่อไปให้จบอันที่สามก็คือ
อืม
ถ้ามันมีปัญหามันก็ใช้พรบน้ำแห่งชาติ
ครับ
พรบทรัพยากรน้ำแห่งชาติปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยดำเนินการได้อยู่แล้ว
อืมอืม
มันไม่จำเป็นเลย
ครับครับ
เพราะฉะนั้นการที่คิดว่าจะยกเลิกหรือการคิดว่าจะปรับเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความ สับสนเกิดความลังเล
ครับ อืม
แล้วก็มีปัญหาในแง่ของผู้ปฏิบัติทั้งหลายแหล่
ครับครับอาจารย์ฮะนิดนึงฮะ ถ้าสมมติยกเลิกมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ยกเลิกก็หมายความว่า ไอ้สิ่งที่ จะต้องไปอ้างอิงว่าทำเพื่อตามมตินี้
อืม อืม
ก็ไม่มีความมันก็เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง
อืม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 
ทำหรือไม่ทำ ก็แสดงว่า ไม่จำเป็นและที่จะต้องไปคิดว่ามันไปผิดมติครม.อันไหน
ครับ อืม
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมเข้าใจนะ
อืม
คือบางครั้งในยุคของปัจจุบันเนี่ยมันก็มีมิติสงคราม
อืม
ทำให้เกิดความรู้สึกลำบากใจกับผู้ปฏิบัติหรืออะไรก็แล้วแต่
อืมอืม
แต่ผมกลับมองว่าจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเลย
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้เคยมีความคิดว่าถึงแม้ว่าจะมีมติยกเลิกสมมุตินะ
อืมอืม
เวลาจะเอาน้ำไปเนี่ยถ้าไม่ถามในพื้นที่หรือว่าไม่ตรวจความ
อ่า
พร้อม
อืม
ของพื้นที่เนี่ย
อืม
แล้วมันจะเอาน้ำไปได้ยังไงในเมื่อน้ำทางนี้ก็ไม่พอใช้สมมุตินะนะ
อืมอืมอืม
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
อืมอืม
ทีนี้มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่กังวลก็คือครับ ความในที่สุดความขัดแย้งนะ
อืมอืมอืม
ของ ผู้ที่ต้องการใช้น้ำเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นมา
ครับ
โดยเฉพาะคนที่อาจจะไปสร้างข่าวขึ้นมาว่านี่ก็อุตสาหกรรมมาแย่งน้ำบ้างอะไรบ้างซึ่งไม่ผมผมว่าผมมันผมไม่เห็นด้วยกับคำความคิดพวกนี้นะ
ครับ อืม
คือเรายังไงเราจะไปด้วยกันได้อย่างดีเนี่ยมันจะดีกว่ามันช่วยกัน
ครับครับ ครับครับอ่าผมสรุปคร่าวๆอย่างนี้อาจารย์คือถ้ายกเลิกเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าผู้ปฏิบัติงานถ้าจะทำเอาน้ำจากจันทบุรีไปช่วย อี ซี ก็ลำบากใจเพราะไม่มีมติครม.รองรับเอาไปใช้ก็จะเกิดปัญหากับตัวผู้ปฏิบัติงานเองถูกต้องใช่ไหมฮะ
คือคืออย่างนี้ครับ คือถ้ายกเลิกเนี่ยก็หมายความว่าคนที่เอาไปใช้เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างเงื่อนไขใหม่ได้เลย
อ่าอ่าอืม อืม อ่า
ครับ
ก็อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะครับว่าเรื่องนี้ที่อาจารย์เดินหน้ากันจะได้รับการแก้ไขยังไงนะฮะอาจารย์เดี๋ยวรอบหน้าขออนุญาตติดตามเป็นระยะนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับครับขอบพระคุณมากครับ